สเลนเดอร์แมน ท่ามกลางเงามืดของอินเทอร์เน็ต มีตำนานบทใหม่ถือกำเนิดขึ้น ตำนานที่หลอกหลอนจิตใจของผู้คนทั่วโลก คืนนี้เราจะพูดถึงสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติยุคใหม่ สเลนเดอร์แมน สเลนเดอร์แมนคืออะไร เขาเป็นสิ่งมีชีวิตสูงโปร่งผอมเกร็งผิดปกติ มีแขนขาที่ยาวมาก บางครั้งมีหนวดหรือแขนคล้ายหนวดงอกออกมาจากหลัง เขามักสวมชุดสูทสีดำ ไม่มีใบหน้า ไม่มีคุณสมบัติใดๆบนศีรษะที่เรียบเนียน สเลนเดอร์แมนแตกต่างจากตำนานเก่าแก่ส่วนใหญ่ เพราะเขาไม่ได้มาจากเรื่องเล่าพื้นบ้านโบราณ แต่ถือกำเนิดมาในยุคดิจิตอล สเลนเดอร์แมนถูกสร้างขึ้นในปีคศ สองพันเก้า โดยผู้ใช้นามแฝง Victor Surge หรือ Eric Knudsen ในฟอรัมอินเทอร์เน็ต Something Awful ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประกวดภาพตัดต่อเหนือธรรมชาติ เขาได้โพสต์ภาพขาวดำสองภาพที่แสดงเด็กๆ และมีร่างสูงโปร่งลึกลับอยู่เบื้องหลัง พร้อมคำบรรยายที่น่าขนลุกทำให้เกิดตำนานนี้ขึ้น จากนั้นตำนานสเลนเดอร์แมนก็แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วทางอินเทอร์เน็ต กลายเป็น Creepypasta หรือเรื่องสยองขวัญที่เล่าต่อๆกันในโลกออนไลน์ ลักษณะเด่นของสเลนเดอร์แมนคือ เขามักปรากฏตัวในป่า ลานกว้าง หรือสถานที่รกร้างที่เต็มไปด้วยหมอก เขาขึ้นชื่อเรื่องการสะกดรอยตามเหยื่อ โดยเฉพาะเด็กๆ และทำให้เหยื่อเกิดอาการป่วยทางจิต ประสาทหลอน และความหวาดระแวงอย่างรุนแรงก่อนที่จะลักพาตัวไป ตำนานไม่ได้ระบุอย่างชัดเจนว่า เขาทำอะไรกับเหยื่อหลังจากลักพาตัวไป แต่ก็ทำให้เกิดความหวาดกลัวและจินตนาการอันน่าพรึงกลัว ความน่ากลัวของสเลนเดอร์แมนอยู่ที่ความคลุมเครือ และความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับเรื่องเล่าต่างๆในโลกออนไลน์ มันแสดงให้เห็นถึงพลังการเล่าเรื่องแบบร่วมสมัย และผลกระทบของอินเทอร์เน็ตในการสร้างตำนานยุคใหม่ ตำนานนี้ได้ถูกนำไปสร้างเป็นวิดีโอเกม ภาพยนตร์สารคดี และภาพยนตร์สยองขวัญ แม้เขาจะไม่มีตัวตนจริง แต่สเลนเดอร์แมนก็ยังคงหลอกหลอนจินตนาการของผู้คน และเป็นสัญลักษณ์ของความกลัวที่เกิดจากสิ่งที่เรามองไม่เห็น และไม่เข้าใจ